อ๋อคนละกล้องไอสัตว์ว่างั้น
กูลืมเอาปืนมาว่ะข่าวดี แต่พี่นี่
มันเอาใครมันบอกใครเป็นสายไอสัตว์
กูไม่มีปืนไม่มีระเบิดฆ่ากูดิ
<laughs> ชิบหาย
เฮ้ยเอาดีๆ
เดี๋ยวกูเป็นรูนะไอสัตว์ กูเป็นรูกูโทษมึงนะ
เออคุ้ม
เป็นการยิงที่กากมากไอสัตว์ <laughs> ซากไอสัตว์ สามดาวซากมากอะ
สวยอ้ามสวย
อามก็โดนสไนยิงเหมือนกันอะ
ทำบนเลย เชื่อดิสไนเบียง
เฮ้ยกูกระตุกว่ะ
ไอยเดี๋ยวนะนี่ใครสไนป่ะทีมเราอะ
กลางสองกลางสองกลางสองวิวเดี๋ยวกูดูสไน
ถอยดิ
โอเคฮะ
ดันมาดันมาเอเคเอาดิไหนดิ
กูกระตุกว่ะเหี้ยไม่รู้ที่ไหนวะ
ไอตัวนี้พวกเดียวกับมันแน่วะไอเอเคเนี่ยตะกี้ยังเล่นกับพวกเราอยู่เลย
เดี๋ยว
เล็งอยู่เล็งอยู่มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่
รอผมรอ
โอ้ยสไนยังลมอยู่เลย
ไอ้เหี้ยลม
แดกเย็นๆละ
สามดอกไหนวะที่ด่า
ล็อกเหลือง
เหลืองเหลืองแต่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แคนมันนะเว้ยมันไปเอาพวกคนอื่นมาเว้ย
มันเชิญ
ตกลงใครเล่นตอนไหนวะเนี่ย
กู มึงเชื่อไหมไออีโมชันเนี่ยมันเชิญมาจากหน้าห้องอย่างนั้นแหละเชื่อกูดิ อีโมชันยังเล่นกับพวกเราอยู่เลยตะกี้
ใส่
เออ อุ๊ยเหี้ย กูเป็นเหี้ยเนี่ยชอบเดินเข้าหาระเบิดไม่เคยจะหลบเลย
มีหนึ่งอันอ่ะ
สองลูก
สไนล่วงละ
เข่งซ่าเข่งซ่า สองดอกสามดอกเหลือง ซ่าซ่า
สวยสวยสวยตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ไหนวะ
นาย F F C A F C
สไนล่วงแล้วนะสไนล่วงแล้ว
บิ๊กบิ๊กบิ๊กไปวางบนบิ๊กบิ๊กไปวางบน
เกิดมันเกิดมัน เกิดมันไปบนมั้ง
ก่อนกันดิ
ร้อย
มันเริ่มก่อนใช่ไหมมันทางงัดก่อนใช่ไหม เท่ง <laughs> พวกนายปะ เดี๋ยวโหน่งเดี๋ยวโหน่ง
มาดูกลางมาดูกลาง
เชื่อกูไม่ใช่หรอก เกณฑ์มาจากหน้า
ไม่ใช่พวกมันหรอก
เกณฑ์มาจากหน้าล็อบบี้อย่างนั้นน่ะไอยศดาวกับไออีโมชั่นน่ะเชื่อกูดิ
บอกให้นะเว้ยจริงความจริงอ่ะ เนี่ยถ้า
โอ้ยเฮียกูเดินยิงไอ้สัตว์
เหลืออีโม
เหลืออีโมชั่นอยู่เนี่ย
อีโมชั่นอยู่ไหนวะ
เนี่ย
ไปวางบนไปวางบน
ออก
ก่อนไปเคลียร์มากูวางเอง
จะดูบ่อให้ เฮ้ยรถกลางอ่ะ
กองเนี่ย
กูไม่ล้มเฉยสัตว์โดนลุมยิงตะกี้
เอาให้ยับ
ก่อน
แล้วลง YouTube
กูงงกับตัวเองไอ้สัตว์
ไม่นอนแหละ
10 10 10
สิบเหรอ
จะมีคนดูเผื่อกูเอาลง YouTube อ่ะช่องกูก็ไม่มีใครเข้ามาติดตามนะ
เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวกูทำให้มีคนดูให้ดู
ลง <laughs> เกณฑ์พวกนั่งเล่นมาใช่ไหมสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอเอาแม่งตายก็ไม่มีอะไรแล้วไอ้เหี้ยที่หนึ่งมันอ่ะโว้ยกะโหลกไอ้สัตว์ มึงเห็นพี่ทนายทองว่าทนายทองเมื่อกี้ป่ะ
เออ
ที่อ้างเตะไปอ่ะ
เออ
เออ
จะช่วยเราด้วยนะเว้ยจะช่วยเรางัดนะเว้ย
<laughs> ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยให้พี่เขามาเดี๋ยวกูว่า
แต่กู แต่
มีแดกไข่ไอ้สัตว์
กูบอกว่าเต็มแล้วเว้ยไม่ได้ช่วย
เชื่อกูถ้าพี่เขามาเลยแกแดกไข่ชัวร์ทีมแม่งอ่ะ ไอ้เหี้ยมีดโคตรคมเลยสัตว์ เจอเป็นเหลาเจอเป็นเหลาไอ้ห่า
อีโมชั่นสั่งมา
เกิดมันอีโมชั่นอยู่ วิ่งไปล่างแล้ว
รีวิวเกิด
ไปแล้วพี่อ่ะ ทำไปเมื่อกี้
ผมบอกว่าผมรีวิวเกิดครับ
อ๋อ
<laughs>
มาแตกเลยว่ะ เฮ้ยดูหลังแล้วด้วย
มันลงล่างไปตะเกีย กูแดกหนมรอแล้วสัตว์จบแล้วบอกกูด้วย
รีวิวใต้เตียงกระแส
มาแล้ว อือหือ
โอ้ยยัดแม่งยิงตัวกูสไลด์เลยดูดิ
เดี๋ยวนะก่อนทำไมตอนมันเล่นกับพวกเรามันไก่ยังไงไอ้เหี้ยเนี่ย
ช่างมันได้ใกล้ๆไงอาก้ามันก็รู้เอเคใกล้ๆเหี้ยยิงหายหมดอ่ะแต่ถ้าจะเหลือเอเคแล้วเราห่างไปไกลๆเลยไม่เอาไม่ได้หรอก
เอาแบบมันอยู่ฐานมันเราอยู่ฐานเราใช่ไหม
เอาให้ยับอ่ะเอาเกมนี้ขอยับยับอ่ะ
โอเคงั้นกูเล่นดีๆแล้ว เปิดเสียงดังมากข้างบ้านแม่งด่าไอ้สัส จ้าเอ๋กูเห็นนะ
ทำหน้ากูได้ถอยเดียว
ตาย
คุย
ตบหน้าไอ้สัตว์
คุยสามดอกเล่นได้แค่นี้ไอ้สัตว์แล้วร้องเพื่อนกูอีกโอ้เฮ้ยเบียงสไนอยู่เบียง
ซาดตั้งซาดเอาดิ
สไนเบียงสไนเบียงโหลดมาแล้ว
โอ้ยเด้ง
ไอ้ตัวนี้ซาดตัวนี้ซาด10 ลบ ลบวางไหนวางเลยใต้เบียงมีภาพใต้เบียงมีกล้องมีกล้องใต้เบียง
มันอยู่เบียงว่ะมันอยู่มันเบียงตะกี้เห็นหมวกอยู่แดง
จอดระเบียง
ใต้เบียงโอ้ยยิงซากแล้ว
ๆเอ๋เหลือสองไอ้สัตว์เย็ดรอดว่ะ
บอกแล้วติดลบไอ้สัส
สวัสดีเราเองไอ้สัตว์เล่นมุกปะ
สวัสดีเราเอง เขาแม่งวิ่งกลับมาใหม่ เบียงหนึ่ง
อือหือกูเห็นหัวแดงๆไอ้สัตว์
ทำร่างล่าง
ระเบิดไอ้เหี้ย ล่างสองว่ะที่วางตัวหนึ่งวิ่งขึ้นกลางไปตัวหนึ่ง
ระวังข้ามหมดนะ
ทำไมทราบ
กูยิงกดยับหมดไอ้สัตว์
ยากเหรอ โอเคโอเค
อือหือชิบหายพี่วิวลากมาหาผมอีก <laughs> ผมออกล่างกันนะ
หลุมอ่ะเช็คหลุมดิ ลงล่างไปแล้วมั้ง
เฮ้ยลงล่างไปแล้วลงโมงไปแล้วลงโมง
มองไปตัวมองไปตัว
ลงโมงเหรอกูไปบนไอ้สัตว์
เอาบนเด็ก
กูขึ้นเวียงยิบไว้เยอะเลยเหลือห้าล
พี่อยู่ไปเบียงก็ได้ไม่ต้องบอก
งบันไดไม่เป็นเอ้ามาไงวะใต้เบียงใต้เบียง
อยู่ตรงนั้นแหละพี่โอ้โห
เอ้าไอ้เท่งมันอยู่กลางไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่บ่อไปอยู่บ่อพี่ไปอยู่บ่อไป
คนละเท่งกันเปล่า เอาวะเอาวะ
เอ้ยรถเอาเอ้ย
แหมสัตว์ตอนเล่นกับเรานี่ไก่แดกไอ้เหี้ย
ทำล่างไวๆเว้ย
เดี๋ยวบนเดี๋ยว บน
ดันออกล่างไวไหม
ออกไวอ่ะแล้วดันเกิดอ่ะวางไม่ได้หรอก
ตะกี้ออกไปสองคนแม่งดัก
แฟดแฟดแฟดเฮ้ย
แฟดคืออะไรวะ
ไปวางไปวางไป
ดูเบียงให้ก่อนดูเบียงให้ด้วย
เดี๋ยวไม่มีหรอก
เล่นทนายสอง
ฮะ
ตั้งมัน เออวางไปเลย
เบียงมีเบียงมี แอะอุ้ยโดดไม่ไป ปลาเบิดเครื่องเบียงขึ้นเบียงไม่เป็นวะ
สวยสวยสวย
ไหนวะ โอ้ยเหี้ย
โอ้โหยังโดนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยปืนมันก็
ล่างหมดเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ปาเบิด
ปลาระเบิดเอ้า <laughs> ปลาอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
มึงปลาอะไรของมึงเนี่ย ปล่อยมันเถอะ เราเงียบๆไว้ดีแล้วมันเห่าเราก่อนอะ
ช่วงนี้กูยิ่งเก็บกดอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
ชิบหายโดนแสงเพื่อน
ใจเย็น
พอกูออกมาจากบ้านนะวันนี้โทรศัพท์
เฮ้ยมึงฟังเพื่อนดิเอ้ย
เออใต้เบียงสอง ขึ้นไม่เกิดเราอะ บนสามแล้วว่ะ
เอ็ม
วางดิรออะไรอ่ะ
ล่างวางได้
ไม่ต้องวางแล้ว
เหี้ย
มงอ่ะมึงดักไว้อ่ะมึงยิงได้หมดเลยอ่ะ
กูลืมวิวให้ว่ะ
ที่มุมนี้ไม่ดีมุมนี้เสียเปรียบเนี่ยลงมาตายเลยนะ
นอโยกเลยอ่ะ รอตากเลยดิหลังกล่องอ่ะ กระโดดขึ้นไปดิ
มีอีกสองตัวนะ
เฮ้ยหลังมาเอ้ยยิง
เอเคเอาเอเค
บอกแล้วเก็บหมดได้ ไม่หมด
คอมมันก็แบบ
ไอ้สัตว์อยากให้กูอยู่วงเดี๋ยวรู้เลย
พี่วิวถ้าตายรอบนี้ผมขอสไนรอบเนี่ย
เขาบอกรับทราบ
บัตร ATM โดนระงับนี่ทำไงวะ
ทำใจครับ
<laughs>
ไปกลาง
ทำใจ <laughs> ทำใจ
ต้องล็อกกลางไว้
มึงให้คำแนะนำเพื่อนได้ดีมากไอ้สัส
โอ้เยี่ยกลางสาม หลังเราสอง
เฮ้ยซากสอง
ระเบิดพี่วิว
อีโมชั่นอีโมชั่นอีโมชั่นซาก
โอ้ยสอง
แต่เอากลับมา
อยู่รถกลาง
สไนป้าครับ
ไอตัวผู้หญิงชุดแดงก็ซากแล้วอะตัวหนึ่งอะ
วางไว้ดิวางไว้ดิ
วางไอเอดูหลังให้อยู่
วาง
เบียงส่องเบียงส่อง
เจ้เดี๋ยวสี่หลบทัน
แค่มันไม่ได้ตึงนะเว้ยแบบ เราเสีย กูด้วยเออ
ไม่ใช่เว้ยเซ็งกับไอ้ที่รอบที่เล่นกับพวกพี่เขามาไอ้สัตว์ไม่มีอารมณ์เล่นจะเลิกกันอยู่แล้วไง
ดูคน
เราจะเลิกกันอยู่แล้วไอ้เหี้ยเสือกมีเรื่องมาก่อน
สองบันไดกลางสอง
ใจเย็นให้ทนายทำอยู่
รถกลางตัวหนึ่ง มันอยู่รถกลางหมดแหละ อยู่ในหลุมตัวหนึ่งข้างรถตัวหนึ่ง วิ่งไปทางเบียงแล้ว ไม่รู้ขึ้นเปล่ามุมกล้องไม่เห็น
อะไรนะ
มันอยู่ทางเบียงอะ
มันอยู่บนสองอ่ะ
ไม่รู้ว่าขึ้นเบียงป่ะนะมุมกล้องมันไม่เห็น มาแล้ว เดี๋ยวปืนกูมาเล่นนี่หว่า <laughs> โอ้ซากผมว่ะ
โอ้โห
อุ้ย ลงอย่างนิ่งเลยยี่ไม่มีดีเลยเว้ย
ไม่เคยเห็นพี่วิวเล่น HK เลยเห็นแต่เล่น M4
เขาน้อยเก็บคนเดียวสี่ตัวเย็ดเก้ เอไปบนเลย
บนไม่มีว่ะ
กลาง
เฮ้ยโอ้โห
เข้า
โอ้ยเหลือหนึ่งไงแต่กูรอดมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวกูยิง
โอเคปิ้งอีกปาก
กูปิง มันยิงได้
เอฮัลโหลคอม
ปั๊มหัวใจก่อนปั๊มหัวใจ
คอมมึงอะพังอะไร
ปิงตอนตายไง
ขึ้นเบียงหรือใคร
เดี๋ยวพาไปดูจ้า
ไปดูช้าง ของเอง
มุกตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
ดูกูด้วยดูกูด้วย
กู เอ้ยเอ้ยยังไงเนี่ยล่างยังไงเนี่ย กูนึกว่าเอดูอยู่
ขอโทษดิ
โอ้ยโดนแสงโดนแสงแป๊บนึง
เฮ้ยเท่งแม่นว่ะ มอง มองทนายอ่ะ
ไปแก้ไปแก้ไปแก้บิ๊กแก้ไปบิ๊ก
กันด้วยกันด้วยกันด้วย เอ้ามันซากกูได้ไงวะ
เอาเจ็บแล้ว
แก้เสร็จแล้ว
อะไรเท่หน่อยสัตว์
เอ้ย
เท่งแม่น
สามดาวโดนระเบิดกูได้ซากเฉยเลยสัตว์
ไอ้เท่งแม่นจริงๆนะเมื่อกี้กูแบบ
ไอ้สามดอกมันหานั้นเลยเหรอวะ
เออ
มันร้องไอ้อ้ำโปเว้ยอ้ำบอก
ยิงติดตายตัวเพื่อนกัน
เอเค ยี่สิบแปดเจ็ด สวย
บนสาม
เฮ้ยลมหมดเลยสัตว์
บนสามเพื่อบนอยู่
ช่วยบนหน่อยช่วยบนหน่อยบนกูเหลือคนเดียวเนี่ย
ตายเบียงรวบอยู่
โอ้ยเหี้ยบ่อสองอ่ะโดนแตกหมดแล้ว เอไปบ่อดิ
โอ้ยเหี้ยโดนหัวไปโอ้ยกู
ตาม เอไปบอลไปด้วยดิ
อือหือไอผู้หญิงอะน่าจะซากก็โดนไปเยอะอยู่อะ
ป้ากูตายหนึ่งแล้ว
ไอผู้หญิงอะน่าจะซาก
ดีแม็กแล้วไปยิงดิ แปะอีกลูกไปเลย
อื้อหือทำเป็นเคาน์เตอร์เลย
โคตรได้ ถอยหลังเข้าไปเลยเจ๊
ทำเป็นเคาน์เตอร์ไม่ได้หันหลังให้แฟด
หันไม่ทัน เอดูล่างเดี๋ยวดูบนเอง
<laughs> ปาไปไหนวะ อ๋อยังถูไถได้อยู่
บนกองหมูกองหมูไปกองไก่แล้ว บนหมดบนหมด สวยน้องสวยต้องงั้น
กล่องหมูกล่องหมูขึ้นเบียงก็ขึ้นเบียงก็ขึ้นเบียงก็ อื้อหือไอ้กอนแม่งช่วยพี่อยู่ได้ทันใจว่ะ
น่ารักมากๆ
<laughs>
อุ้ย
เอ้ยอยู่กะ
อยู่ไหน
ลงลงลงมงลงมง
นึกว่าตายแล้วแหละ
ลงกูวิวหน้ามงทางเกิดมันให้อยู่อะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
วันนี้เล่นไม่ค่อยออกอะทั้งวันเลย แต่เมื่อวานแม่งหาที 20ตาย7
เล่น เล่นเข้าเลย
ไม่ออกเลย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
20 ตาย 7ไอ้ที่เอบอกซ่า
พูดอะไรกันว่ากูไม่ได้ยินเลยเนี่ย
25ตาย9
เฮ้ยมันเอาบอกวันถามมันนี้2 ใน 3ป่ะ หรือว่าเอาด่านเดียวพอ
อะไรนะ
เอาด่านเดียวแหละไอ้เหี้ยกูจะไปเล่นฮอนไอ้สัตว์กูน่าเบื่อ
เวลากูจะหมดด้วยแหละ
ไอ้เหี้ยกูจะเลิกกูก็ไม่ได้เลิกเนี่ย
มึงยิงไม่คมอ่ะเฮ้ยล่างล่างล่างวางวางล่างวาง
กูเหลือ9
อื้อหือ
โอ้ยวางเสร็จแล้วด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รวบเลยรวบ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 
ไอ้เท่งอยู่หลังอ่ะ
ไอ้ผู้หญิงซาก
ขวาตัวซ้ายตัว
อื้อหือแม่งเท่งสองไอ้สัตว์
แต่พี่วิวเป็นไงล่ะ
ไอ้ก้นซากอะก่อนซากอยู่โดนมาเยอะ
ไปดิไปดิไปดิ
หัวแดงๆข้างหน้ามึงอะ
ไอ้เหี้ยแม็กหมดคุย
ชักว่าวไปมึง
ทำว่าแบบ ไอ้เหี้ยยังเสียเลยกระโดดติดรอบนึงด้วยไอ้เหี้ย
กูไปล่างดีกว่า ช่วยเอ
เฮ้ยสองวิ่งหนึ่ง บนบน
ปิดเกมดิ
บนว่ะบนแฟดปึ๊บอะ
กูตาฝาดหรือกูเห็นระเบิดวะ อ๋อกูตาฝาด
กองหมูกองหมูกองหมู
กองหมูต้องหา
โดน
ตรงกองไก่อะ
โอ้ยเอแฟดมึงช่วยกูไว้
ใช่เหรอ
เออไอดาวเขียวโดนแฟดมึงอะวิ่งเข้ามุมเลย
เยอะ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 ถอย
เดี๋ยวอ้อมหลังให้อ้อมหลังให้
ไม่ไหว
ไอ้เชี่ยเอ้ยป่าพลาด
แฟดดักไว้
กูต้าแล้ว
แทมแทม แหก แหกอุ้ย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 กูขอโทษซากซากเก็บดิ กูไม่ได้ AP ทั้งนั้น
ชื่อบีชื่อบีชื่อบี
<laughs> ปิดเกมดิสัตว์จะไปเล่นฮอน
ไอ้กูคอนกูก็เล่นเป็นนะเว้ย
ไอ้ฮอนเมื่อไหร่สัตว์
ไปเปล่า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  <laughs> อุ้ยกูโดนเหลือ3
สัตว์เดี๋ยวกูไปตั้ง ฮอนอีก
ไปฮอนดีกว่าเอา
โอ้ยออกเลยออกอีกแล้ว
บอกแล้วมันไม่ได้พวกเดียวกันหรอกไอ้เหี้ยมันเกณฑ์มาจากหน้าล็อบบี้ไอ้สัตว์
มันว่ามันเป็นเรียกมามากกว่า
บอกนายนายขอ
ถ่ายอยู่วะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เราแป๊บนึงดิ
18 นาทีเนี่ย
มาบอกว่านายนายช่วยเราหน่อยดิเดี๋ยวเราให้เย็ดตูด
<laughs> เชื่อดิมันเชิญจากหน้าล็อบบี้
หมด
ล่างหมดกูลงไงเนี่ยลงเบียงไม่เป็นด้วย
ล่างล่างล่างในเบนอะสามเลย
ฝากเคลียร์กันหน่อยได้ไหม <laughs> ลงไงวะ
นี่ลง ลงดีๆเออนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย <laughs> ไม่เคยลงเบียงแบบดีๆเลยอย่าโดดลงอย่างเดียว
ดูกลางดูกลาง
เปิดเสียงก่อน
เย็ดเข้ดูสไนดิ
ไอ้นี่กลใช่ไหม อ๋อกูเย็นเสียงละ เย็ดไม่ต้องถึงมือกูเป็นไง
โหนมใหญ่อ่ะนมใหญ่
<laughs> ใครวะ
นมใหญ่อะ
โอ้ 3,900อีกแล้วอ่ะ
ใคร กูได้400อีกอะ
ลงเลยลงเลย
เดี๋ยวไปนั่งอัพลงเลยไม่ตัดตรงไม่ตัดต่อแม่งอะ
ไม่ต้องตัดต่อ
น่าเบื่อ
แล้วแต่เลย
ลงสดเลย
ไอ้ที่เป็นรูปอ่ะ
เอ้ย